ยุคนี้จะฟังเพลงทีคงไม่จำเป็นต้องลำบากขนาดนี้ เพราะด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่อยู่ในลำโพง Easy Boom ช่วยให้คุณฟังเพลงง่ายๆ เพียงแค่วางมือถือลงไป ขอแนะนำลำโพงไร้สายยี่ห้อ Easy Boom ลำโพงที่ใช้งานง่ายๆ เพียงแค่วางลงไป ไม่ต้องเสียบสาย ไม่ต้องต่อบลูทูธ สามารถรองรับมือถือได้ทุกรุ่น เพราะ Easy Boom ใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องแยกกันเชื่อมต่อใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นแค่วางลงไป ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ช่วยให้คุณฟังเพลงได้ง่ายๆแบบ hands-free ไม่ต้องเสียเวลาเชื่อมต่ออีกด้วยครับ Easy Boom สามารถใช้ได้กับทุกห้องในบ้านไม่ต้องเสียบสายให้ลำบาก นี่คือเสียงจริงจากลำโพงมือถือเมื่อยังไม่เปิด Easy Boom และนี่คือเสียงเดียวกันเมื่อใช้ Easy Boom จะเห็นได้ว่า Easy Boom ให้เสียงที่ดังและคมชัดกว่า Easy Boom มีขนาดเล็กพกพาสะดวกใช้งานได้ทุกสถานการณ์ใช้ได้กันทั้งในบ้านและนอกบ้าน Easy Boom มีรีวิว ห้า ดาว การันตีคุณภาพจากลูกค้า รับประกันสินค้า สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วันเก็บปลายทาง ปลอดภัย สบายใจหายห่วงครับ
วันนี้เราจะมา Unboxing Easy Boom กันนะครับ ในกล่องมีตัวลำโพงและสายชาร์จ อย่างแรกที่ผมชอบเลยคือความแข็งแรงของ Easy Boom ด้านข้างมีซับวูฟเฟอร์สองตัว ช่วยให้การฟังเพลงมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เปิดเครื่องด้านข้างนี้ จะเห็นได้ว่ามีไฟขึ้นมา ให้วางมือถือฝั่งที่เป็นลำโพงลงไปบนเครื่องหมายดนตรี แค่นี้เสียงจากมือถือก็ดังขึ้นมาทันที โดยการเพิ่มเสียงลดเสียงนั้นก็ทำจากตัวมือถือโดยตรง และสำหรับมือถือที่มี Wireless Charge ให้เสียบสาย USB เข้ากับตัวเครื่อง แค่นี้มือถือของคุณก็ชาร์จแบบไร้สายได้แล้วครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ลำโพงไร้สายยี่ห้อ Easy Boom ตอนนี้ทางร้านลดราคาเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน สอง วัน ส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Home Zen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ